โอ้ แต่
ดำนาพร้อม ปลดปลิงพร้อม
เออ
มันขึ้นมานำบ่
ขึ้นมานำท่อ
อ๋อ
เออ
ขึ้นมานำตัวบ่ใหญ่ใหญ่ปีนข้าวอีกได้คันว่า
อันตราย
ปลิงขาว ปลิงตัวใหญ่ใหญ่ดำดำนะ
เออ
เนาะ
โดยสบายดีเนาะ
สบายดี
เดี๋ยวมาหาซักสะทองอีกแล้วเดี๋ยวลำให้ลำหน้าบ่มื้อนี้
หาก็แล้วทุ่งหนึ่ง
จังพ่อ
โอ
เฮ็ดจักถุง้ก็
ว่า
เด้อ
เฮ็ดสอง
สองถุงเฮ็ดหน้าลายแท้บัดนี้
อืม
โอ้ หลายก็บ่ได้กุ้มกินเด้อ
ดำนาจักคนน่ะนี่
น้ำบ่หลายบ่จังว่าบ่กุ้มกิน
แม่น บ่ละน้อย
มันละน้อยอ
อืม อื
ื
ให้
ม
มลำจักคนเกาะดำนานี่
เบิ่งละหน่อยละหน่อยเนาะ
ดำนาสี่ห้าคน
โอ้ แล้วไวอยู่ดอกเนาะ
แล้วไวมันน้อยเดะ หลายคือหมู่ก็นานแล้ว
คนหลายน้ำบ่หลายก็แล้วไว
ดู
แม่น
ว่าพื้นสะท้องดำหน้าก็คือว่าบ่เปลี่ยนแปลงเนาะคือยังขาวยังหยังคือเก่านะ
เฮ็ดเฮ็ดบ่ทายไว้จะดำอยู่บ่แต่ละมื้อนะ
ดำ
<laughs> เจ้าลงไปชี้นิ้วสั่งชื่อจักติ
ยโหคือสีผิวคือบ่เปลี่ยนมายัง
คือว่าคือว่ายังขาวอยู่หั้นนะมาดำหั้นนะ
เออ
แม่นอยู่มือตีนนี่คือว่าใส่ถุงมือบ่คือจังไดเนาะ
อืม
ใส่ถุงมือนำบางมื้อก็ขี้คร้านก็บ่ได้ใส่
จังพ่อ
เอ
เพิ่นก็เพียรดูแลตัว
อืมคือว่า
อ
เองเนาะ
ดูแลตัวเองได้หั้นนะ
แม่นอยู่
อืม
โยสับก็เฮาคือ
ก็ยังงามคือเก่าเนาะ
ออกขึ้นมาดำมันยังขาวอยู่
คำลงแล้วไปเลยเฮาคือเวทเละปื้อๆแล้ว <laughs> นี่จะท้องคือเก่าเว้ย
เบิ่งเฮาติ
เออ
คือกัน
มามื้อแรกคือว่าบ่แม่นสีนี้มามื้อนี้
เปลี่ยนสีมาดิ คำลงไปลงน้ำหน้าแหละเปลี่ยนสีแล้วแหละ กว่าสิพูดื้อพื้นกับประมาณโอ้ยหลายเดือน
เป็นเดือนสองเดือน
หลายเดือนเติบ
เดือน
สามเดือนพู้นแหละ
หลายเดือนแล้ว
แม่นอยู่ พอสิพื้นในหนึ่งก็เกี่ยวเข่าอีกวันนี้เนาะ <laughs> แต่ยังหัว
หาเงินหลายหลายจ้างเอามันจั่งบ่ได้เกี่ยว
หาเงินกันยากๆของกาแฟช่วงนี้เนาะ เป็นได้ใดน้องปีใหม่กินนม
โดย
กินนม
บ่ได้กินบ่กินได้นมแม่นะ
อื้อ บ่ได้กินเลย
ออกเลยเนาะ
ออกเลย ให้ออกเลย
อืม
อืมก็ เพิ่นกะบ่ได้แอบหรอวะ
บ่ คือแบบ แบบว่าให้กินแบบมื้อสองมื้อแล้วก็ปะเลยบัดนี้ ปะ
โดย
อืม
ให้กินนมอันนั้นเลย บ่ได้ให้เข้าเต้าจักเทื่อ ตั้งแต่มื้อนั้นแหละ
อืมแล้วก็สบายไปเนาะเพราะว่า
แม่น
แบบเป็นได้สะท้องกล่องหนึ่งได้จากมื้อ
ประมาณอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็สิมาฮอดแล้ว คุมื้อนี้กินแบบ บุกแรง
อืมน่าสิกิน
ว้า
ยี่ห้อหยัง
นะ
เริ่ม
เพิ่นกินนะ
อั่น นมกาหมีแหม
นมตาหมี
กามี เพลงเน่นกามีนะ
อืม
กล่องหนึ่งเท่าไหร่ก็สะท้อง
อืม
แสนเก้าสิบห้าพัน ซื้อดีมาร์ทมื้อนะ
อ่า
อื
แสนเก้าสิบห้า
ม เกือบสองแสนเนาะ ต่อไปก็สองแสนพู้นแหล้วนี่
อาทิตย์หนึ่งเด้อเดือนหนึ่งเบิดเท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งหันสองแสนเนาะ พอดีเบิดว่าแปดแสนเกือบล้านจะพอนมนะแล้วก็เข่าอีกได้สาแพมเพิร์สอีกเนาะ โอ้
อืมค่าใช้
ลงทุน
เข้าเข้ากล่องบ่
จ่ายเฉพาะลูกนี่ก็หลายพันเติบเนาะ
เมียนอยู่แต่ละเดือนนี่เนาะ
และแม่บ่ต้องกินหยังนะแม่นะ
แม่บ่ต้องกินหยังเลย
<laughs>
ตรงนี้ตรงนี้ต้องให้ลูกไปก่อนตรงนี้
ให้ดูไปก่อนเนาะ
ห้าสิบล้านนี่ลูกบ่ได้ใหญ่เดะ สิบอก
<laughs> แม่นอีหลีแหละ
<laughs>
ห้าสิบล้านนี่ลูกบ่ได้ใหญ่
เมียนอยู่
อาโกย
คนบ่ได้มาอั่นโทรมารับจ้างนำให้นำหน้าว่าสาสะทอง
อืม
เพราะว่าเจ้าก็กำลังแล้วนาเนาะ
แบบ เออ แม่น
ก็เลยยังเมื่อยอยู่
บ่แม่นเรา เราบ่ได้ไป แท้จริงมีอยู่ดอก แต่ว่าบ่ได้ไป นาเจ้าของหาก็แล้วมื้อนี้
อืม
มื้ออื่นก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของ มื้อวันออกใหม่ค่ำหนึ่งก็สิได้ไปนานั้นต่ออีก
อืม
อืมไปแล้วแบบได้สะทองมานอนพี่อยู่บ่ไปนะ
บ่
นอนพุ่นเลย
นอนพู้น
นอนพู้นเลย
นอนพุ่น
ไกลบ่นาพุ่นน่ะ
ไกล
ประมาณจักทิศสิได้สิแล้วนี่
ยังบอกบ่ได้ดอก บางเทื่อมีน้ำหลายก็แล้วไว
อืม
บางเทื่อมันบ่มีน้ำมันคือแบบได้ท่า เพราะว่ามันบ่มีหนองเดะ บ่มีหม้องดูด
อืม
คือว่าเฮามามื้อนี้ก็คือว่าโชคดีเนาะที่สาวทองเพิ่นยังบ่ทันได้ไปนานั่นเนาะ
แม่น
แล้วก็ได้ขึ้นแล้วนาพอดีพร้อม
จั่งแม่นมาบ่เจอแม่นบ่
แม่นถ้ามันไปเจอหน้าตัวนั้นก็จักอยู่ไสบัดนี้
บ่เคยไปจักเทื่อ
คนละที่ละเลนบัด
ขี้ตมบ่ได้เว้าเจ้าจะไปเถาะ
ไปไปบ่รอดเลยเนาะ
โอ๊ยคันได้
เออ
คำ
ย่างไปก็ได้ย่างไปแบบ
อืมคำสมมุติว่ามีงานหมอกงานมอบนี่ก็คือว่า
อืมลุง
ให้สาวทองมาเฮือนอย่างเดียวมาบ้านอย่างเดียวเนาะ
แม่น
<laughs> ตะกี้ว่าจะว่าสิลุยขี้ตมไปนะ
บ่บ่ลุยบ่ลงทุนนะ
บ่ลงทุน
ไปล้างรถกาโพ
ให้สาวโสดลงทุนมาเองเนาะ
มาใหม่แม่นอยู่
เราย้านเจ้าเลียราดขี้ตมเท่านั้นดอก ย้านกลิ้งเท่านั้นอยู่
เออ
ทางมันแบบเปื้อนแรง
ยันอันจมตั้งแต่เริ่มต้นฮอดปลายทางแม่นมื้อนี้เนาะ
อืม
แม่นอยู่
โอ๊ย อ้ายบอกว่าจะจอดรถไว้ย่างไปดีกว่า
เดี๋ยวสิว่าคิดเด้ออ้ายเอ้ยวันนี้คำสิโอนเงินมาก็ต้องเอาใจเย็นๆอย่าเฝ้าอยากเบิ่งเด้อคลิปนั่นแหละ
ขอดองไว้ก่อน
ขอลองไว้ก่อนเด้อรอสาวทองว่างแล้วแหละ
อือ
ไหวนะติ
โดยก็มาทางมื้อนี้ก็มาทีมงานสามคนมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็สิได้เอาเงินมามอบให้ทางสาวทองทางอ้ายเพิ่นก็เป็นคนลาวแต่หากเพิ่นไปอยู่ไทยเนาะ
โดย อ
เพิ่นก็เลยอัน
ื ม
โอนสงสารเมตตาสาวทองหั้นแหละเนาะเพิ่นก็อยากแชทมาเล่นน้ำสาวทองอยู่ว่า
โดย
แต่สาวทองก็ยังบ่ฮู้ว่าคนใดมาขอเป็นเพื่อนก็รับขึ้นแล้วขอเป็นเพื่อนขึ้นแล้วมื้อนี้เนาะก็สิได้ให้ขึ้นพูดคุยโอ้ลมกันแน่เป็นการส่วนตัวนำ
โดย
โดย
ทำความรู้จักกันเนาะทั้งสองฝ่าย
แม่นอยู่ แม่นอยู่เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้เป็นจำนวนเงินกะหนึ่งพันบาท เป็นน้ำจิตน้ำใจจากน้ำพักน้ำแรงของเพิ่นเนาะ
โดยโดย
โดย
ก็ดีคือกันเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ยังมีน้ำใจหั้นนะเนาะก็สิได้เข้าไปมอบให้ทางสาวทองเลยบัดนี้เพราะว่าพอได้ซื้อนมน้องปีใหม่เนาะ
โดย อ
โดย
น้องปีใหม่ก็คือลูกลูกสาวเนาะ
า
แม่น
ลูกสาวของสาวทองเพิ่นนี่แหละจาก
ชื่อม่วนเนาะน้องปีใหม่
ผู้บางคนผู้เข้ามาใหม่เบิดมันยังไปน้องปีใหม่เนาะเพราะว่า
น้องปีใหม่คือหยังบัดนี้
แม่คือไผ
เออ ก็คือลูกคือลูกสาวเพิ่นอืม
กำลังอยู่ในวัยเป็นตารักตาชังเนาะ
แพงเนาะ
แม่นอยู่
แม่น
หกเดือนเนาะแม่นบ่
แต่หากเดี๋ยวนี้คือเป็นผิวคำ
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วครบแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วบ่
แม่น
เอ
คือเป็นผิวค่ำๆสะ
อืม
อ
ทองช่วงนี้บ่น้องปีใหม่น่ะเนาะ
ตากแดด
ค้ำบ่
แม่นอยู่
ตากแดดนำกัน
แม่บ่ได้เฮ็ดนาลูกเฮ็ดนา
เออ <laughs>
ลูกเฮ็ดนาแทน
เป็นเงินเนาะ
แม่บ่ได้ดำลูกดำแทน
ถ้าว่าเขาว่าเอาให้สาวทองเนาะเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทก็ฮอดมือสาวทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสาวทองเนาะ
โดย
ก็ให้สาวทองอันขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายเขา
โดย
ขอบมกขอบใจอ้ายหลายหลายที่โอนเงินมาให้ซื้อนมลูก
นำ
โดย
<laughs>
<laughs>
แต่ดีใจว่าสาวทองที่ว่ามีคนหักคนแพงแบบนี้
ดีใจ มีคน
อืม
นี่เนาะ
ฮักคนแพง
แม่นอยู่เนาะ
มีคนเมตตาเรา
แม่นอยู่คนบ่ฮู้จักกันก็ถือสตากันหรือว่าจังใดนี่ก็ถือว่า มีบุญร่วมกันอยู่ส่วนหนึ่งเนาะ
โดย
โดย โดย
เพราะว่าเห็นในคลิปในหยังอะไรเพิ่นก็ชีวิตข้างเคียงกันเพิ่นว่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกคนเดียวนะทั้งอ้ายเพิ่นนะ
อื
อ
ม
แสดงว่าเพิ่นืเอาใจเพิ่นมาใส่ใจสาว
ม
แม่นอยู่
ทองเนาะ
ว่าลำบากส่ำใด
จั่งสิได้รู้อ่า
โดย
อืม
มีแต่เนาะให้สาวทองเพิ่นก็ลองคุยกับอ้ายเพิ่นลองเบิ่งเนาะ ทำความรู้จักกันไป
ก็ลองคุยเบิ่งเออถึงสิบ่ได้เป็นชู้เป็นแฟนก็เป็นพี่เป็นน้องคนรู้จักกันแต่คนบ้านเดียวเมืองเดียวกันอีกเนาะ
อืม
โดย
คนลาวเราคือกัน
แม่นเว้าง่ายเว้ากันง่าย
อืมไปมาหาสู่กันได้ บ่ได้เป็นหยังกันก็ได้
แม่นอยู่
ก็แม่น <laughs>
<laughs>
ก็บ่แม่นว่าฝากเงินมาให้แล้วต้องคบหากับเพิ่นก็บ่แม่นเนาะ
แม่นอยู่ บ่แม่นเพิ่
โดย
อันนี้
นก็ต้องเข้าใจกันคุยกันเป็นพี่เป็นน้องไป
คุยกัน
แบบจังเทื่อเพิ่นได้มาลาวก็มาเล่นมาเที่ยวเนาะ
อืม
โดย
ก็สิได้แวะหาหั้นนะ
โดย <chuckles> แต่ทางสาวทองตั้งแต่เปิดใจมานี่ มีอยู่บ่คนถูกมุกถูกใจนี่
ก็มีคนถูกอกถูกใจอยู่ก็บ่ได้หลายก็แบบคน
เออ
<laughs>
ก็คนนำคนนำใดนี่แหละมีอยู่ <laughs> มีพอได้คุยอยู่
<laughs>
พอคุย
แสดงว่า
เออ
ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
แสดงว่าเล็งมาอยู่แต่ก็ยังบ่มั่นใจบ่
เบิ่ง ๆอยู่เนาะตอนนี้
อืมรู้จักกันโดนแล้วบ่กับเลา
ยัง
ยังหากรู้จักกันหว่างนี้แม่นบ่
แม่น
อื
อืม
ม อือ ๆ
แม่นเนาะ ความมั่นใจก็ยังบ่เต็มร้อยตอนนี้ก็ได้
บัดเด้งไว้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมั่นเพิ่นสิร้อยกับเฮาส่ำใดแม่นล่ะวะ
อ่านั่นแหละ
แม่นเราต้องเล็งไว้ก่อนดูดูกันไปโดนโดนก่อน
<laughs> แม่นอยู่ โดย
ต้องให้เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
อั่น พิสูจน์ออกมาให้สาวทองเห็นก่อน
แม่นอยู่
สาวทองจึงสิเชื่อใจ
<chuckles>
อืม
<laughs>
มีหยังแหน่เดะเนาะ
แต่ แต่ว่าชายคนนั้นสิเป็นผู้ใดก็ลุ้นต่อไปพู้นแหละเนาะ
แม่นอยู่เนาะ
อ่า จนเพิ่นว่าขึ้นสถานะแบบว่า
แม่น
เออ ปิดคลิปเนาะ คบหากับผู้นี้แล้ว
แม่น จั่งสิได้หั้นเนาะ
พู้นแหละ อ่า เราจึงจะได้มาชี้แจงให้หลายหลายคนรู้
แม่นอยู่แต่ตอนนี้สาวทองก็ยังอยู่ในสถานะที่ยังโสดยังบ่มีไผครองใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น
<chuckles>
<laughs> หนุ่มๆก็ยังมีสิทธิ์ตอนนี้นะ
ยังบ่ทัน <laughs> ยังบ่ทันได้แบบว่า เออ คบกับไผจริงจังนะ คุยคุยลองเบิ่งซื่อ
โดย
แม่นอยู่
เพราะว่าก็เคยผิดพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
ครั้งนี้ก็อยากให้เบิ่งโดนโดน เบิ่งให้รายละเอียดว่าซั้นซะ
แม่น
โดย เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกเด้อเนาะ
เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีก
<laughs>
อ่า
<laughs>
เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกแม่นความ
<laughs>
เบิ่งการคุยเบิ่งการนั่นการนี่ที่ว่าเพิ่นการกระทำนำเนาะบัดนี้บ่แม่นว่าสิว่าคุยได้อย่างเดียวบัดการกระทำบ่ออกมาก็บ่ได้เด้บัดนี้
แม่น
มันบ่มีเราแบบเชื่อถือเดะเนาะ
ต้อง แม่น
อ่า
เว้าแล้วก็ต้องเฮ็ดพร้อมตามคำเว้าพร้อมเนาะ
โดย
ถ้าบ่เฮ็ดก็คือบ่เว้าเรื่องนี้แบบ
เว้าแล้วต้องเฮ็ดให้เห็น
แม่นอยู่
ทั้งลูกทั้ง อ่า ลูกอยู่ดีมีแรงอยู่บ่ น้องปีใหม่
โดยอยู่ดีมีแรงอยู่
อา
เพิ่นเซาไข้แล้วบ่
เซาแล้ว
อืมมาวันนั้นเพิ่นบ่สำบาย
อืม บ่ได้เห็นเพิ่นแต่โดนแล้วเดะ
สิแล้วบ่ให้ดำมื้ออุ้มตากแดดไปตากแดดมาอยู่
อืมน่ะเนาะอุ้มหลานก็คือว่าบ่ตากกางร่มอยู่บ่
เออพู้นแหล้วเนาะ พา พาไปเบิ่งเด้ <chuckles> ว่าเขามาขายหยัง
แม่นบ่ แม่นบ่เพิ่นนั่นนะ
แม่นอยู่
<chuckles>
อืม
แม่ตู้ก็อุ้มหลานแข่งแดดจนน้องปีใหม่จนดำ
เออ <laughs>
บ่ก้างอยู่ได้คันจ้องนะคันจ้องมีก็บ่ก้างอยู่ได้น่ะอ้าเราเห็นให้หลานเราทนเลยนะทนแดดทนฝน
ระวังแข้งแงอยู่ ชอบมาแต่น้อยนะ
แม่นทน
จะได้ทนแดดทนฝนซ้อมไว้
ทนแดดทนฝน แล้วก็แบบว่าแต่ก่อนมาขาวๆไปเบิ่งเด้อบัดนี้นะผิวคล้ำลงหลายๆน้องปีใหม่นะ
อื ม ก็มาตอนนั้นน่ะขาวจนพูนอยู่เนาะ
แม่น มาวันนี้จนค่ำเนาะแม่ว่าบ่ได้ค่ำได้ลูกค่ำ
<laughs>
ลูกดำนาแทน
ลูกค้ำแทน
<laughs>
มื้อแลงเวลาดำนาก็เวลาแบบยามมื้อแลงเลาก็สิอุ้มลงไปแบบไปเล่นไปยืนเบิ่งหั้นนะ
เออ ไปให้กำลังใจ
ยืนเบิ่ง
อืม
แม่บ่เนาะ
<chuckles>
แล้วก็พาดานไปเดาะเล่นเบิ่งหยังแบบ
เออ
อืม
ยั่วเล่นยั่วหลานเนาะ
ยั่ว ยั่วหลานไปหั้นไปนี่ไปเบิ่งเขาดำนาย่างไปซอกซอกแซกแซกแต่ร่มไม้ร่มตอกหั้นแหละ
อืม
ลูกเราจนเขียวแล้ว <chuckles>
<laughs>
<laughs>
กับอีกอย่างหนึ่งกินนมอันนี้ก็อันนั้นคำนั่นก็อ้วนแบบดำๆได้ลางเทื่อคนก็อ้วนขาวก็แล้วแต่เป็นน้ำนมพร้อม
อืม
ผู้ถูกกันได้เนาะผู้ถูกบ่ถูกเดะนี่
แม่นอยู่
อืม
แต่มันกินกินได้แต่มันถูกกับสีผิวบัดนี้นะ
แม่นอยู่
แม่น
บางเทื่อคนลางคนกินก็บ่ตุ้ยลางคนกินก็ตุ้ยแบบนี้เนาะก็แล้วแต่รายแบบแต่ข้าวน่ะเคยกินเบอร์หยังข้าวน่ะ
เขายังกินโตของเด็กน้อยหกเดือนอยู่
อืมยัง
แต่นมหั้นกินเบอร์สองแล้ว
อืม
อืมเบอร์สองมันสิถูกกว่าบ่คือจั่งใด
ป้อนข้าวแล้วเนาะ
บ่แหล้ว เพราะว่ามันเบอร์หนึ่งมันให้เด็กน้อยแรกเกิดบ่กิน
อืมอันนี้
แล้วเราเลยเปลี่ยนให้เป็น
กินไปตามอายุเนาะ
แม่น เราก็เลย
อายุ
อายุของเด็กน้อย
ใช้เบอร์สองเอา มันบ่ได้ถูกก็แพงคือกันหมดสองหั้นแหละ
<laughs> แต่ว่าหาก
<chuckles>
ตามอายุงานเนาะตามแบบเดือนของ
แม่น
อืม
เพิ่นเกิด
จะเพิ่นอ้ายเพิ่นก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยก็สิซื้อได้หลาย อันอิหยัง
ได้จักกล่องนี่สาวทองพันหนึ่งนี่
เฮ็ดหลายกล่องอยู่ดอกเนาะ
ได้หลายกล่องอยู่แล้ว
เพราะว่า
กล่องหนึ่งแสนปลาย กล่องแสนเก้าสิบห้า
เจ็ดแสนนี่เนาะพันหนึ่งนี่ก็
อืม
รายเงินเต็มคือเจ็ดแสนแต่ว่าปลายมันก็มีอยู่
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ไปมันก็เล็กน้อย
อืม อ่า นั่นแหละแต่ละเต็มคือเจ็ดแสน
<chuckles>
สิได้อยู่ดอกประมาณสามกล่องนี่แหละเนาะสี่สามกล่อง
อืม
อืม
เกือบสี่กล่องพุ่นแหละ
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ก็สิกุ้มเกือบกุ้มเดือนหน่อยหนึ่ง
ก็ต่อกันไปเนาะ ใครว่าบ่มา
แม่นอยู่
อั่น หยังเสริมให้เนาะ อ่าเพิ่นก็มาต่อเติมให้อีกเพิ่นก็ได้
<laughs> แม่นอยู่
แม่น เพิ่นก็มาต่อเติมให้อีก
อืม
ซั้นจักสิไปทางใดอีกแหละ จักสิอยู่ไร่นาไร่ใดแหละ
<laughs> ลูกกาดท่อนๆอยู่ทางไหนแล้วเนาะ
งอมงอม จักแหล้ว
เออ
มื้อหนึ่งก็ยังบ่ได้ซ้ำอันนมลูกกล่องหนึ่งนะ
รับจ้าง
บ่ได้
ต้องไป
คันว่าเออไปรับจ้างดำอะ อาจสองมื้อสิได้กล่องหนึ่ง
อืม
อืมวันเท่าใดน่ะ
เพราะว่า
วันหนึ่งแสนซาวบ่
วันหนึ่งแสนซาว
คันลกกาเดะจ้ะ
โอ้
ลก ลกกาเขาจ้างเป็นมัด มัดละสองพันบ่
อ
ลูกกล้าได้ดีกว่าสะทองหากเจ้าลูกกล้าไว้บ่
ืม
มันก็สิบ่ดีหั้นแหละ ผู้เทื่อลกบ่ได้เดะซะ
<laughs> บางที
เมาเอง
หมู่
ได้ซาวมัดเมื่อยแล้วบ่
เออ
เมาเองเนี่ยดิ
บางทีบัดซาวมัดผัดเอาแล้ว
อือ
เมื่อยแล้วบ่ได้ซ้ำบัดนี้
ก็ถือกล้าลกแบบรุ่นแบบรากอันสั้นสั้นไคอยู่ดอกเนาะ
อืม ย้านถูกกาโปดอะติ
เออ อยู่บ้านเราบัดวันแสนห้าเนาะ
ดึกลงมา
ดำอย่างเดียว
อืม
อยู่พี้ยังถูกอยู่เนาะ
ลกกา ลกกาบางคนก็สามพันห้าบางคนก็มัดสองพัน เขาแข่งกันทุกมื้อนี้
อืม
แม่นแม่น
โดยโดย
ญาดคนงานกันว่าง่ายง่ายก็ได้
<chuckles>
โดย
คือว่าแหละอยู่พี้มันจ้างกันถูก
เพราะว่า
ไผบ่ได้สู้จ้างเดะ มีแต่ดำเอง
อืม ไผก็ลำเองเนาะ
ขนาดบ้านเฮานี่วันเท่าไหร่แข่งก็ยังบ่มีคนมาเนาะยอมไผว่าวันละสองแสนก็ยังยอมเขาว่า
อืม
มัน มันบ่คือยามเกี่ยว
บ่ไปซ้ำนะ
แม่นอยู่
มันบ่คือยามเกี่ยวเนาะ ยามเกี่ยวนี่ง่ายอยู่
แม่นอยู่คำยามผลไผก็เผากับน้ำกับในเนาะ
อืม
แม่น
นาโนนแบบนี้บ่ทันน้ำ
ดูดดำจนแล้ว
อืม
ดูดนำบ่นาตรงนี้นะ
ไสนาเจ้ามีหนองบ่นะ
อืม
มีหนอง มีหนองบัวเดะ
อ๋อหนองบัวมีปีงมันใหญ่มันใหญ่เห็นเบ้านะ
เออ บ่
ปีงนั้นตัวบ่ใหญ่มันใหญ่สะทองว่ะ
<laughs>
เออ อยู่หนองบัวก็มีปลิงอีก
ดูดขึ้นมาจากน่ะ
โอ้ แต่
ดำนาพร้อม ปลดปลิงพร้อม
ค่ะ
เอามันขึ้นมานำบ่
ขึ้นมานำท่อ
อ๋อ
เออ
ขึ้นมานำตัวบ่ใหญ่ใหญ่ปีงข้าวอีกได้เห็นว่าน่ะ
อันตรายมาก
ปลิงขาว ปลิงตัวใหญ่ใหญ่ดำดำนะ
เออ
<laughs>
ผู้บ่าวผู้ใดเดะสิมาดำนาช่วยเพิ่นบัดนี้เนาะ
คันผู้ใดย้านปีงคือ
อันตราย
ผู้บ่าวผู้บ่าวย้านปลิงย้านมาบ่
บ่กล้า
ย้านบ่ได้มาอยู่
ระแวงบ่
<laughs>
ดำไปพร้อมระแวงไปนำโอ้
อ
ส่ำอันส่ำ
อืม
ืม
ขี้กระเดือนยังว่าอันย้านก็ไคแน่มันบ่ได้อันตรายส่ำนั้นเนาะแต่ปีงนี่บ่ไหวเด้ปีงอันตรายได้ดูดเลือด
บ่อิหยังปานใด
ย้านเก็บไปนอนฝันกลางคืนน่ะติ
<laughs>
จับก็ปะโต้ บ่ได้ออกได้
ไผสะลกเอาหมากบัวให้นะ
น้อง
อื
อืมน้องชาย
น้อง
ม
ขี่เรือบ่
สาว
อืม
ลง
ลงเลย
อ้อเพิ่นก็คือกล้าที่เพิ่นคือช่างบ่ย้านปีงแท้เนาะ
ลงเลย
เขา เขาบ่ได้ย้านเพราะพิลึกนะ ย้านอยู่แต่แบบ
เออ
แต่ก็พอไปได้มาได้
อืมพอไปได้ เออ
เอาพื้นปิงนี่คันมันจับทางนอกนี่ก็โอเคอยู่เนาะ
อือ
แต่ถ้ามัน
มื้อนั้นน่ะตักน้ำขึ้นมาล้าง จับในคุตะเล่นอยู่
อ้อ
อ๋อ
โอ๊ย ตกลงมา
ขนาดนั้นได้บ่สะทองมาเนี่ยก็ยังกล้าลงอยู่เนาะป๊า
บ่ได้ดอก
ขนาดตักน้ำก็ยังจับเผชิญว่าสิคนลงให้สิหุบ
เออ
เขี่ยแบบเอาไม้แบบต้องน้ำหน่อยเดียวหนึ่งก็มา
ยุบๆๆๆใส่
มัน
เป็น
อื
มาแล้วบ่เออ
ฝูงแล้ว
ม
แบบว่ามีวิธีแบบว่าให้กำจัดแบบนั้นมีบ่สะทอง
ซั้งว่า
คันมีก็คือสิบ่มีเท่าคุมื้อนี้ดอก
เพราะว่า
คันแนวกันมันสิมีบ่
ใช้ยา
มันบ่มีแนวกั้นบ่มีหยังเลยแหละ
เออ
ต้องใช้ยาปรับผ้านอกผ้านุ่มเนาะ
บ่
คือแบบ
เพิ่นบ่มักหอม
แม่นบ่
อ๋อแม่นบ่
เวลาเจ้าสิลงน้ำลงหยังเนี่ยเจ้าซาโลดทาตามแข้งตามแขนตามขาเจ้า
เออ
แน่ได้สูตรมาแล้วเดะนี่
น่ะ แล้วก็หายไปโลดอันเพิ่นก็บ่มาจับ
เนาะ
อ
ถึงบ่หายเพิ่นก็
บัด
ืม
บ่มาจับ
บัดบางคนมัด มัดตั๊กแตนใส่แอวหั้นเดะซะ
<laughs> ตั๊กแตนก็มีส่วน
เนาะ แม่นบ่
อันเพิ่นแล้วก็
เออ
ก็เห็นผู้เฒ่าบ้านข้อยดอก
จับ <laughs>
<laughs> หาตีตั๊กแตนมัดใส่แอวลงตก ลงตกจะดุ้งน่ะ
อาโกยมันก็
แต่ละสูตรบ่คือกันเดะนะ <laughs>
แม่นอยู่
<laughs>
ยาปรับผ้านุ่มก็ช่วยได้อีกอย่างหนึ่ง
อันยามยาปรับผ้านุ่มเรายังเชื่ออยู่
อื ม
เพราะว่าตั๊กแตนนี่บะ
เนาะ จั่งใดมัน มัน มันบ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อเดะ
มันอ่อยบ่ อ่อยบ่มันคาวบ่
หนึ่งก็มันนี่
มันจั่งใดว่าอยู่กับแอวพี้แหม ลง
<laughs>
บ่
บัดแข้งลง <laughs>
คือคนในบ้านเขานะ ปลิง ปลิงเข้า ขออนุญาตเนาะ เข้าทางรูทวารหั้นนะ ง่ายก็ได้
เออ
ก็กินตั๊กแตนดิบนี่มันออกหั้นนะ
อีกอย่างหนึ่งก็
อื
อ๋
นั่นแหละ
ม
อ
กินตั๊กแตนมัน มันออกเองมันเดะ
แม่นอยู่แบบเพิ่นบ่ถือกันมันมีเคล็ดลับหยังก็บ่รู้เด้เคยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
อานั่นแหละบ่รู้คือกัน
อืม
แล้วเราได้สูตรแล้วบัดนี้
แปลกเนาะ อั่น
<laughs>
หมากบัวมีแต่หนามมันก็ยังลอยไปได้เนาะ บ่ปักมันบ่เนาะ
ปลิงมันสิย้านน้ำเนาะ <laughs>
บ่ได้ย้านเพิ่นดื้นอยู่แล้วเนาะ
เอ
มันลื่นเด้ มันมันเหนียวพร้อมแหละนาง
อ
มันเหนียวพร้อมแหละ
เหนียวดื้นไปเลยเนาะ
เออ
ถ้าบ่งใดมีสวนบัวอันบัวแบบน้ำบ่วกน่ะมีแน่นอนปีงน่ะ
อืม
มักอยู่แบบนั้น
มีครับแต่ว่ายามแลงอะไคแหน่
เป็นตาย้านเนาะ
เออ
ยามแล้งคือแบบมัน คือแบบ คือมันบ่มีเดะ จริงมันไปอยู่เบ้าหมดเลย
อื ม
บัดทีนี้หน้าสะท้องนี่ก็คือมีเว้ามีหยังเลยบัดฝนตกนี่ก็คือมีเลยปีงน่ะเพราะว่าเพิ่นสิเข้าเว้าเลยยามนั้นน่ะแล้วก็มีลูกมีเต้าแพร่พื้นไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เออ
ก็เลยได้
แม่น มีลูกมีเต้าแพะพื้นไปเลย
มันก็ว่าง่ายคือคือ
บ่ไหวเด้เนาะ
คนแหละเนาะ สร้างครอบครัวไปตลอดก็ได้
แม่นอยู่ <laughs> สร้างไปเรื่อยๆจักว่าเพิ่นเพลายช่ำไปจักแหละ
บ่บ่ได้บ่ได้
บ่แล้วเงียงเนาะ
ได้ที่หนึ่งนี่เต็มท้องประมาณนั้น สิบสามโตพุ่นจ้ะ
คันลงไปก็คือแบบบ่เกินสิบนาทีนี่บอกว่าเต็มแข้งเต็มขาแน่นอน
เออ หลายปานนั้นพู้ อืม ตะ ตาย้านอีหลีเนาะ
หลาย
แม่นอยู่
บ่ได้กินปลาแน่เนาะ
ยอมแล้วข้อย
เออ ได้แต่แนมหั้นแหละ
ปลา กินกันแบบอันตรายนะต้องคนบ่ย้านนี่ดอก
มีแต่แนม บ่กล้าสิลง
<chuckles>
บ่กล้าลงนี่แหละ
ใส่เบ็ดใส่ก้างเอาแหล้วเนาะ คันสิกินก็ได้
แม่น ถ้าลงนี่คือลงบ่ได้เลยยามนี้ค่ะ
ปลิงหลายเนาะ
คือปลิงหลาย แต่ว่าผู้บ่ย้านมันก็บ่จับเด้อล่ะ
อืม
มันจับแต่ผู้ย้านปลิงก็
ผู้ย้าน
เฮ็
มันเลือกคือ
แฮ่ง
ดใส่เนาะ
หยังนี่
เฮ็ดใส่พะโดเนาะ
เฮ็ดใส่อะ
เออ
เจ้าก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งลองแบบบ่ย้าน มาโลดบ่ย้านดอกว่าสิลงไป
โอ้ บ่ได้ เห็นแต่อยู่ไกลไกลก็แล่นแล้ว อย่าว่าบ่ย้าน
อันเยียงฮอด
<laughs> เห็นอยู่ไกลก็ปบเลยนะ
แม่นอยู่
มัน มันอันนี้เนาะเข้าปลิงนี่
โดย
มันอะเหยือง
อันเยือง
มันเขียวเขียวจั่งใดก็หมู่เนาะ
แม่นอยู่
โอ้ย
บางคนเข้าไปก็เข้าหูเข้าหยังโอ๊ย
อันตรายพร้อมนะอันตรายพร้อม
อืม
อันตรายทั้งดูดเลือดทั้งแบบถ้าเข้าทั้งภายนอกภายในเนาะขออนุญาตนำกับแบบว่าคือป่วยเลยแหละ
แม่น
อืม เข้าทางในมันดูดเลือดทางใน
เพราะว่าเพิ่นดูดเลือดทั้งในเพิ่นบ่ได้เสียง่ายเด้เพิ่นบ่ได้ตายง่ายเด้ปีนี้นะ
อืม
เพิ่นอ
แม่น
มีแต่แดดนะสิฆ่ามันได้ปลิงนี่
ยู่ แม่นอยู่
มันคือมันตากแดดแล้วตาย
ทาเกลือใช่บ่สิล่ะ
อืม
<laughs> ทาเกลือตากแดด
ถูกฝนอีกคืนนี้คือเก่า
คืนคืน อ่า
ถูกฝนอีกกลับ
เออสว่า
เออ
คืนมา
คือทนได้ทนดีเนาะ
เออ ทนคัก
แปลกเนาะ <chuckles>
<laughs>
ถ้าคือนอกจากมาถิ่มใส่ไผโลดจบตัวน่ะ
อือ เรียบร้อย
อืม
เป็นขี้เถ้า
อืม
อืม
มันบ่ได้ตายง่ายง่ายเดะ
โดย
แม่น
อะอะโอเคเนาะจั่งใดก็
เป็นจั่งใดค่ะให้สาวทองขึ้นได้พักผ่อนเนาะบัดนี้เนาะ
จั่งใดบ่ครับ
แม่น
หาแล้วนามื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่
มามื้อนี้ก็รบกวนเพิ่นซ้ำ
แม่นอยู่ก็
<laughs> รบกวนก็อย่ามันเนาะก็เรา
เพราะว่า
โดย
ก็มีอัน
แม่นอยู่
เงินมาให้ซื้อนมลูกหั้นแหละ
แม่นอยู่
อืม
ให้ขึ้นไปพักผ่อนทีมงานเขาก็สิได้เดินทางกลับบ้านเนาะบัดนี้เนาะ
โดยภารกิจ
โดยโดยโดย
โดย
มื้อนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเงินก็ฮอดมือสาวทองเป็นที่เรียบร้อย
โดย แม่นอยู่
จำนวนหนึ่งพันบาท มา
แม่นอยู่
โดย
เป็นเงินบาทให้เลย อ่า
<laughs>
ก็มีแต่ไว้พ้อกันในมื้อหน้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
โดยอ่า
โดย
สำหรับมื้อนี้
โดยอ่า
สบายด
ก็สบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
ี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานก็ได้เข้าไปโอ้ไปลมนำสาวทองเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางลูกเพิ่นก็หากก็ได้หกเดือนเนาะก็ยังน้อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางสาววาดเพิ่นก็มีเงินมามอบให้ทางสาวทองเพิ่นเนาะก็จำนวนหนึ่งพันบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จากอ้ายอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ โดย อันนี้ก็สิเป็นทางนาสาวทองเพิ่นเนาะ ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลยก่อนอื่นสาวหล้าน้อยก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดจุกุจุคนที่ว่าเขามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนั้นเนาะขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะโดยก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทางสาวหล้าน้อยก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี